หยุดผมร่วงด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน ใช้ว่านหางจระเข้ทำแบบนี้ได้ผลดีมาก แถมประหยัดอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรา ก็มีสูตรแก้ปัญหาเส้นผมด้วยว่านหางจระเข้หมักผมมาฝากกันค่ะ ทุกท่านคงจะรู้จักว่านหางจระเข้กันเป็นอย่างดีแล้ว ลักษณะของสมุนไพรชนิดนี้ โดยเฉพาะสาวๆที่มีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเส้นผม และมักนิยมใช้ว่านหางจระเข้เข้ามาช่วยแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผมแห้ง ผมขาดความชุ่มชื้น ผมไม่มีน้ำหนัก ผมร่วงง่าย หรือมีรังแคค่ะ แต่ละปัญหาของเส้นผมเราสามารถใช้ว่านหางจระเข้ช่วยได้อย่างไรบ้าง มาดูสูตรว่านหางจระเข้หมักผม แต่ละสูตรที่นำมาฝากกันในวันนี้ได้เลยค่ะ ว่านหางจระเข้หมักผมสำหรับปัญหาผมแห้งแตกปลายค่ะ หนึ่ง วุ้นใสจากว่านหางจระเข้และน้ำมะนาว ในอัตราส่วนที่เท่ากัน อาจจะกะปริมาณดูตามความสั้นยาวของเส้นผมค่ะ แล้วมาใช้หมักผม โดยเน้นที่ปลายผม ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะช่วยขจัดความมันบริเวณหนังศีรษะให้น้อยลง ส่วนปลายผมก็จะไม่แห้งแตกปลายชี้ฟูแน่นอนค่ะ สอง วุ้นใสจากว่านหางจระเข้ ไข่แดง น้ำมันมะกอก ในอัตราส่วนอย่างละหนึ่งส่วนเท่าๆกัน และอาจใส่น้ำลงไปเล็กน้อยก็ได้ค่ะ โดยดูให้ปริมาณพอดีกับความสั้นยาวของเส้นผม เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว ให้นำมาหมักผมที่พอหมาดๆ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จึงล้างออกให้สะอาด ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะช่วยรักษาผมเสียมาก และผมที่แห้งแตกปลายจนกรอบค่ะ ว่านหางจระเข้หมักผม สำหรับปัญหาผมร่วง และมีรังแคค่ะ วุ้นใสจากว่านหางจระเข้และน้ำเปล่า ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่าๆกัน มาปั่นในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ แล้วกรองเอาแต่น้ำ ใช้นวดบริเวณโคนผมให้ทั่ว ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ล้างออกให้สะอาดด้วยน้ำอุ่น ทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เส้นผมจะร่วงน้อยลง บริเวณที่เส้นผมร่วงมาก ก็จะงอกขึ้นมาใหม่ รากผมก็จะแข็งแรงขึ้น และหนังศีรษะสะอาด ลดอาการคันได้ค่ะ วุ้นใสจากว่านหางจระเข้ไข่แดง และน้ำมันมะกอกค่ะ โดยว่านหางจระเข้หมักผมสูตรนี้ทำได้ โดยให้นำวุ้นใสจากว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะ ไข่แดงหนึ่งฟอง และน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากัน นำมาใช้หมักผมทิ้งไว้ สามสิบ นาที ทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาผมร่วง และยังช่วยบำรุงเส้นผมให้นุ่มสลวยมีน้ำหนักอีกด้วยค่ะ ว่านหางจระเข้หมักผมสำหรับปัญหาผมแข็งกระด้างค่ะ วุ้นใสจากว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าว โดยใช้วุ้นใสจากว่านหางจระเข้หนึ่งส่วน และน้ำมันมะพร้าวหนึ่งส่วน กะปริมาณให้เท่าๆกัน มาปั่นในเครื่องปั่นน้ำผลไม้จนเข้ากัน ใช้ชโลมให้ทั่วศีรษะและเส้นผม นำผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นพอหมาดๆคลุมทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เท่านี้เส้นผมก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมานุ่มสลวยอีกครั้งค่ะ ว่านหางจระเข้เป็นพืชใกล้ตัวที่หาได้ไม่ยากค่ะ แถมยังมีประโยชน์ต่อความงาม โดยเฉพาะเส้นผมอีกมากมาย ถ้าไม่เชื่อ ต้องลองไปทำตามสูตรว่านหางจระเข้หมักผมที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ รับรองว่าปัญหาไหนๆที่ทำให้เส้นผมหมุดสวย ว่านหางจระเข้เขาแก้ได้ ไม่เชื่อต้องลองแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล สุขภาพดี ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ